สมาคมกีฬาฟันดาบจัดงานวันครบรอบ 60 ปี พร้อมเดินหน้าที่จะล่าเหรียญรางวัลในกีฬาซีเกมส์ครับ สมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทย จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบปีที่ 60 พร้อมประกาศเดินหน้าล่าเหรียญรางวัลในซีเกมส์ปลายปีนี้ ดร.พจน์ อังรามวัฒนานนท์นายกสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทย เป็นประธานจัดงานวันครบรอบ 60 ปี การก่อตั้งสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีคณะผู้บริหารสมาคมเจ้าหน้าที่และนักกีฬาเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง พิธีการเริ่มขึ้นในเวลา 9:39 น.ด้วยพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำเริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารและประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สมาคม จากนั้นเป็นพิธีมอบรางวัลเพชรกนกให้กับผู้มีคุณูปการในด้านต่างๆ และผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับสมาคมและประเทศชาติ ก่อนจะปิดท้ายด้วยงานเลี้ยงสังสรรค์ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ดร.พจน์ อังรามวัฒนานนท์เปิดเผยว่าภารกิจสำคัญของสมาคมกีฬาฟันดาบต่อจากนี้ คือการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ซึ่งตอนนี้นักกีฬาของเรามีความพร้อมเต็มที่ทั้งร่างกายและจิตใจ ส่วนเป้าหมายตั้งไว้ที่ 4 เหรียญทอง
วันทำบุญนะฮะครบรอบ 60 ปีครับของสมาคมฟันดาบแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ขององค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายให้ดีครับเราทำบุญนะฮะเพื่อจะ เป็นสิริมงคลนะครับให้กับสมาคมและนักกีฬาของเรานะครับสมาคมของเราที่จะเข้าชิงแชมป์ซีเกมในปลายปีนี้นะครับดีฮะมีกำลังใจดีมากครับและมีความพร้อมดีมากครับเพราะว่าสมาคมกรรมการทุกท่านนะให้ความร่วมมือกันอย่างดีอยู่นะครับนะฮะเราสนับสนุนเต็มที่แล้วก็มีการฝึกซ้อมที่ต่างประเทศด้วยแล้วเชิญต่างประเทศมาฝึกซ้อมด้วยครับ ก็อย่างน้อย2-4ครับ2-4เรามีเป้าหมายฮะ2-4ปีนี้นะครับแล้วก็พยายาม กีฬาเอเชียนเกมนะจะมีปีไหนนะเอเชียนเกมปีไหนในปีหน้าเนี่ยนะฮะก็พยายามจะเอาเหรียญให้ได้ครับ